หมอบหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ทุกคนผมก็จะพามาใส่เจ้านี่เลย เข็มไมล์ดิจิตอลจักรยานนะนี่เลยเป็นเข็มไมล์ที่ผมเคยใช้มาแล้วทุกคนเคยติดกับเจ้าเสือภูเขาผมไปแล้วนะแล้วก็วันนี้ผมก็เลยสั่งมาใช้กับจักรยานติดเครื่องของเราดูนะว่ามันจะตรงหรือเปล่านะทุกคนมันจะโอเคหรือเปล่านะแต่ก็อย่างน้อยเราก็รู้ใช่ป่ะว่าเราขับไปได้เท่าไหร่แล้วนะคือมันดีนะจะบอกไว้เลยว่ามันดีมากคือใช้ได้ยาวๆเลยแบบมันไม่ใช้แบตนะมันใช้แค่ถ่านมันต้องใช้แบตต้องใช้ไฟฟ้าแต่ว่ามันเป็นแค่ถ่านไงทุกคนคือครั้งหนึ่งเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนมากเลยเรา ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งเอาดีกว่านะแล้วแต่เราจะใช้งานมันบ่อยแค่ไหนนะทุกคนก็วันนี้จะพามาสอนใส่นะทุกคนว่า ใส่ประมาณไหนนะนี่สั่งมาจาก Lazada 80 กว่าบาทเองทุกคน ก็วันนี้จะมาลองใส่ด้วยทุกคนกับน้องเขียวแต่ตอนนี้นะผมขอเปลี่ยนชื่อใหม่หน่อยทุกคนเพราะว่า ชื่อนี้มันคนใช้เยอะแล้วไงผมก็จะเปลี่ยนเป็นน้องมะนาวนะถ้าทุกคนไม่ชอบก็เมนกันมาได้นะเอาเป็นว่าน้องมะนาวนะไม่เปลี่ยนอีกแล้วแม่งเปลี่ยนบ่อยชิบหายเพิ่งเปลี่ยนรอบเดียวนะทุกคนแล้วก็มาวันนี้มา ใส่น้องมาพาน้องมะนาวมาติดเข็มไมล์ให้หน่อยแล้ววันนี้เรามาดูเลยว่ามันติดยังไงทุกคนไปเรามาดูวิธีการติดเลยนะ มาเราจะมาติดตั้งก่อนทุกคน คือนี่อันนี้คือตัวฐานมันนะเดี๋ยวผมจะหาที่วางก่อนแม่งไม่รู้จะติดตรงไหนติดตรงนี้มันโอเคป่าวะทุกคน เอาเป็นว่าติดตรงนี้ทุกคน นี่ประมาณนี้นะ นี่โอเคครับทุกคนนี่ แล้วอันนี้สายออกมานะเราก็เอาออกโยงไปหาข้างหน้าครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาออกก่อนนี่เลยทุกคน ง่ายๆฮะนี่สายมันก็จะยาวประมาณโอ้1 เมตรพอดีทุกคนประมาณ1 เมตรพอดี แต่ว่าผมจะติดไว้ตรงนี้ทุกคนนี่ติดไว้ตรงด้านนี้นะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าทุกคน ผมก็จะติดประมาณนี้นะคือไอ้ตัวนี้เป็นตัวแบบเซ็นเซอร์ทุกคนนี่เซ็นเซอร์กับตัวนี้นะนี่ คือมันเวลาล้อหมุนใช่ป่ะตัวนี้มันจะสลับประมาณนี้ แล้วมันทำให้แบบเป็นเหล็กดูดเนี่ยทุกคนนี่ แล้วมันจะทำให้แบบ คือมันเป็นเซ็นเซอร์ของมันอ่ะนี่ผมก็ไม่รู้นะนี่แล้วผมก็จะติดประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องเพิ่มความห่างของมันหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันยังแบบห่างกันเกินนะต้องเพิ่มความใกล้เข้าไปอีกนะ โอเคนี่อันนี้ผมก็เพิ่มความหนาโดยเอากาวสองหน้านะทุกคน มาพันรอบๆไว้เห็นปะ นี่ต่อไปปุ๊บติดเลยทุกคนครับติดเลย เดี๋ยวต้องหาแบบมุมพอดีนะทุกคน ปุ๊บโอเคป่าวะ อ่ะน่าจะโอเคแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ไหมเนี่ยทุกคน น่าจะได้นะ คือกาวสองหน้ายังไงก็ไม่อยู่นะผมย้ำเลยเอา สายรัดนี่แหละรัดเข้าไปให้มันแน่นขึ้นนะทุกคน แล้วก็ต่อไปเนี่ยครับผมก็นี่ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ยมันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่รับ จากตัวนี้ส่งหาตัวนี้นะ ขันน็อตออกก่อน ง่ายๆเลยง่ายๆเลยเดี๋ยวพาไปลองเลยทุกคน นี่พอเราออกมาปุ๊บมันก็จะแบบ ออกมาได้ป่ะเราก็ไปติด นี่ติดตรงนี้ให้มันพอดีกันนะ นี่ง่ายๆฮะง่ายๆนี่เลยทุกคนครับ ถามว่าความห่างจากตรงนี้มันห่างประมาณไหนนะ คือในคู่มือที่มันถามมานะที่มันบอกมานะคือจากตรงนี้ใช่ป่ะกับตรงนี้ คือเขาบอกว่า ห่างกันแค่2มิลลิเมตรทุกคนแม่งคือ2มิลลิเมตรมันแค่แบบ นิดเดียวทุกคนครับแต่คือผมลองละ2เซนก็ยังได้นะทุกคนครับ2เซนก็ยังได้นะ ผมก็เลยจัดไปเลย2เซนเบาๆล้อก็ยังมีแบบหมุนนะ นี่ประมาณนี้ทุกคนครับง่ายๆฮะใครอยากก็ไปลองหาใครอยากติดตั้งก็ไปลองหาใน Lazada Shopee ดูนะหลายคนอาจเคยเห็นนะ นี่อันนี้ห่างประมาณ เซนครึ่งเซนครึ่งได้ นี่ห่างกันประมาณเซนครึ่งได้นะตรงนี้ ลองใส่ดูนะว่า ถ้าผมติดไปนี่ เข็มไมล์มันจะขึ้นหรือเปล่านะ เอาแบบคือเราต้องใส่ <laughs> เดี๋ยวแค่ใส่ก็ยังไม่ถูกนี่ด้านนี้ ป๊อกเข้าไป เอ้าแน่นไหมเนี่ยเดี๋ยวแน่นยังวะ เอาแน่นแล้วทุกคนนี่ดูเข็มไมล์นะตอนนี้ผมก็จะเสียบเข้าไปแล้วนะเรามาลองหมุนล้อดูนะว่า มันจะหมุนหรือเปล่าเข็มไมล์มันจะวิ่งหรือเปล่าเอาหมุนปึ๊บ ปึ๊บเอาเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นมา เฮ้ยทุกคนทำไมไม่ขึ้นมา ผมต้องผิดพลาดตรงไหนมากเลย มาทุกคนตอนนี้ แกละมาลองดูว่าได้หรือเปล่า ฟับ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 นี่ไง ขึ้นละเห็นป่ะ เห็นยังทุกคน น่าจะเห็นกันแล้วนะโอ้โหแบบบอกเลยว่า เดี๋ยวพาไปลองทุกคน เดี๋ยวพาไปลองนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ โหขึ้นนี่เห็นป่ะเห็นไหมนี่26ละ คือถ้าหมุนล้ออย่างนี้มันขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวลองหมุนแบบปกติดู นี่10โอเคแต่ตอนนี้ผมขอไปตั้งค่าอะไรก่อนนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ฮะนี่เลยมาพร้อมละนี่เลยทางยาวเลยทุกคนแล้วก็วันนี้มาลองวัดดูนะว่าไอ้เข็มไมล์ตัวนี้โอ้โหดูสั่นแรงเกิน ไอ้เข็มไมล์ตัวนี้มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะทุกคนเอาเลยไหมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะทุกคนป่ะ ลองดูหน่อย ออกครั้งเดียวเลยป่ะทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องอาจจะมองเห็นไมล์หรือเปล่านะเนี่ย ผมมองในกล้องแม่งมองไม่เห็นถ้าเห็นนะทุกคน แล้วผมจะบอกว่าขับไปได้เท่าไหร่นะ เยโดทุกคน45 45ว่ะโอ้46 46 47 47ทำไปได้ไง48 48อ่ะมอบหน่อย เอ้ยมันขับไม่ได้ตั้ง47 48เลยนะเว้ยทุกคน ทุกคนคิดว่าเป็นไง48เลยนะ 48 เลยนะทุกคน ถือว่ามันอาจจะไม่เท่า GPS หรอกนะทุกคน นะคือมันอาจจะไม่ตรงเหมือน GPS มันก็เหมือนพวกไมล์มอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะ บางครั้งอาจจะตรง บางครั้งอาจจะไม่ตรง จะห่างกันประมาณ10หน่วยได้มั้งนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนกับเจ้า ไมล์ GPS นะไมล์ดิจิตอลราคาถูก คือมันก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้เราขับไปได้เท่าไหร่ และที่สำคัญนะคืออย่างที่ผมเคยนี่ ตอนนี้เดี๋ยวผมปรับไปก่อนทุกคน นี่มันจะมีบอกเวลาทุกคน เดี๋ยวดับเครื่องก่อน นี่มันจะมีบอกเวลานะ แล้วก็นี่กิโล ตอนนี้ขับไปได้1กิโลแล้วทุกคน ขับออกจากบ้านมานี้1กิโลกับ83เมตร <laughs> โอ้โหว่ะ แม่นมากทุกคน ก็ประมาณ1กิโลพอดีนะ มาจุดนี้นะทุกคน จากบ้านผมมาตรงนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมาก พามา วัดเข็มไมล์ดิจิตอล ติดเข็มไมล์ดิจิตอลราคาถูกทุกคน 80 บาทเองฮะ ก็ไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ติดตาม Facebook ผมด้วยนะทุกคน ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยวเร็วๆนี้ต้องท่อสเตอร์ละ ผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะ ใจเย็นๆนะทุกคน ของกำลังส่งอยู่นะ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าทุกคน บ๊ายบาย